ก็วันนี้ก็จะมาแชร์เคสพอดีน้องตะเกียงมาด้วยเนาะพี่ก็เลยอยากจะแชร์เรื่องของ
ค่ะ
การให้สารอาหารที่ดีกับลูกเนาะหลายคนก็มักจะถามว่า
อืม
ให้เด็กทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนาะ
อ๋อ
สำหรับตัวพี่เองให้เขาทานจริงๆแล้วเราทานมาตั้งแต่ยังไม่ได้เขา ยังไม่ได้น้องตะเกียงคนนี้เนาะจนสามารถมีน้องตะเกียงคนนี้มาได้พี่ก็ทานตั้งแต่ยังไม่จุติตะเกียงจนอยู่ในท้องแล้วก็จนคลอดออกมานะคะก็อย่างที่เห็นว่าตะเกียงเนี่ยแข็งแรงมากนี่อยากให้เจ้าตัวพูดเองว่า
ค่ะ
ตะเกียงกินสีอะไรบ้างคะผมสี
เขียว
ตอนเช้าเลยกินสีอะไรตอนเช้าเลยตอนเช้าสีอะไรครับตอนเช้ากินข้าวเสร็จแล้วกินสีอะไรครับ
อ้าว
แดง
แล้วอะไรอีกครับ
สีแดง
แล้วก็ เขียว
แล้วตอนก่อนนอนกินอะไรครับ
ม่วง
แล้วมีแอบไปกินด้วยไหมครับ
อืม
<laughs> ก็พี่ปกติตะเกียงเขาก็จะทานตอนเช้าก็คือจะมี UMI มี MIN แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเขาทาน EXO ทุกวันสิ่งที่ได้กับตัวตะเกียงก็คือว่าตะเกียงจะไม่
อืม
เรียกว่าไม่มีอยู่ครั้งเดียวเองตั้งแต่เข้าโรงเรียนมาก็คือไปติดปากเท้าเปื่อยครั้งเดียวแล้วเขาก็ไม่เคยที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้และแข็งแรงมากและที่สำคัญคือผิวเนี่ย
อืม ค่ะ
เฮ้ยแม่
คือจะดี
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแต่หนูเคยไม่สบายรอบนึงนะ
เอานั่นแหละเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละที่หยอดไปหยอดน้ำเขาเรียกอะไรปากเท้าเปื่อยอ่ะเขาเรียกหยอดแก้อักเสบนั่นแหละอันนี้ก็เป็นการันตีได้อีกอย่างหนึ่งว่าการที่เราให้ลูกได้ทานตัวเจลเนี่ยก็ทำให้ลูกแข็งแรงมากๆอะค่ะ
อืมค่ะแล้วน้องเริ่มทานตั้งแต่กี่ขวบถึงกี่ขวบคะ
จริงๆแล้วตะเกียงไม่เคยหยุดทานเลยนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
เราแนะนำก็อาจจะแนะนำสักสามขวบเนาะ3 ขวบ4 ขวบแต่ด้วยความที่ว่าแม่ทานอยู่แล้วแล้วแม่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสารอาหารที่ดี
ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่ก็ให้ลูกชายได้ทานมาอยู่แล้วเขาก็แข็งแรงมากๆอ่ะเนาะแต่เวลาเราแนะนำถ้าแนะนำคนอื่นที่เขาไม่รู้จักเจลก็อาจจะเริ่มต้นด้วย3
ค่ะ
ขวบ4 ขวบเนาะตามที่เบสิกเขาบอกว่า อาหารเสริมที่จะให้เด็กเนาะก็ประมาณ3 ขวบ4 ขวบแต่อันนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าโดยส่วนตัว
ค่ะ
ลูกชายก็ไม่เคยหยุดทานตัวเจลเลยค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงนะคะที่คุณแม่นะคะที่คุณแม่เองนะคะโอ้โหกว่าจะมีลูกคนนี้ก็
ประสบการณ์ตรงใช่
ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
คุณแม่ ข้างรักลูกมากอะค่ะจะเป็นแบบนี้
นะคะแล้วก็มีด้วยเจลด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้นี่คือแบ่งปันไปให้กับน้องตะเกียงนะคะได้ทานด้วยทำให้น้องตะเกียงเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะแข็งแรงมากกว่าเด็กในวัยเดียวกันด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.